สวัสดีครับทุกคนเมืองแผ่นดินทองสมเด็จพระนารายณ์นะฮะคนรถสังเกตว่าออกไปทำงานกันฮะเขามาพักกันแล้วก็จะออกไปทำงานนี่ฮะห้องหรูหรานอนสบายมากชอบมากทุกคนแอร์เย็นฉ่ำนะฮะบริการดี Wi-Fi เร็วไวมากเดี๋ยวจะเดินจากเบญจธาราแห่งนี้ไปแกงใต้แก้วเจ้าจอมไปทางข้างหลังกิโลกว่าๆทุกคนเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศระหว่างเดินไปด้วยนะวันนี้เราต้องเช็คเอาท์ต้องรีบไปเพราะว่าต้องเช็คเอาท์ก่อนเที่ยงตามกฎระเบียบของที่นี่ตู้เย็นใหญ่มากเตียงนุ่มนอนสบายมากแต่นอนดึกทุกคืนเลยทุกคนอยากจะนอนไวแต่มันนอนไม่หลับเพราะว่ามัวแต่ดูทีวงทีวีมีความสุขไง นะฮะนี่คือโรงแรมเบญจธาราที่แบบอยากอยากจะมาอีกแน่นอนนะฮะแล้วก็ไปไหนก็สะดวกฮะทุกคนเดี๋ยวเราไปนะ นี่ห้อง วี ไอ พี จะอยู่ข้างล่างนะครับทุกคน แต่ละชั้นจะมีห้อง วี ไอ พี ฮะทุกคนจ้านี่ฮะ ปีนี้อาหารเช้าจะอยู่ขวามือ นี่ฮะทุกคน บรรยากาศนะฮะ พนักงานน่ารักนะฮะคือแต่ละโรงแรมเนี่ยเราจะเห็นว่าอยู่ที่การบริการนะถ้าเกิดว่าพนักงานหน้าเคาน์เตอร์เราจะสังเกตเห็นว่ามีบางคนไปพักโรงแรมหรูหราหมาเห่า พนักงานพูดไม่ดียิง นะฮะ อันนี้มันอยู่ที่จิตสำนึกของการบริการแต่ละคนบางคนทำเพราะอาชีพบางคนทำเพราะใจรักถูกไหมฮะเราอย่าไปคาดหวังกับพนักงานมากค่ะนะฮะถือว่าเรามาพักมีความสุขแต่ถ้าไม่มีความสุขเราก็อืม complain ไปได้เขาจะได้ปรับปรุงถือว่าเป็นกัลยาณมิตรบอกต่อเขานะฮะอย่างบางคนเนี่ยพอไปถามเส้นทางเขาก็อาจจะกำลังอารมณ์เสียอยู่หรือเปล่าพนักงานอะไรประมาณอย่างเงี้ยฉะนั้นเนี่ย มันอยู่ที่ใจบริการด้วยถูกไหมฮะนี่ก็ไปมาหลายโรงแรมบอกตรงๆว่าบางโรงแรมก็ไม่ประทับใจหรอกค่ะ นะฮะเราก็ไม่ลงให้บางโรงแรมเราก็ลงให้แต่เราก็ถือว่าเป็นการทำความดีไง อย่าไปตัดโอกาสเขาเพียงเพราะพนักงานที่หน้าบึ้งตึงหรือพูดไม่ดีไม่อยากคุยอย่าไปตัดโอกาสเขาเราทำความดีต่อไปอย่าท้อนี่ฮะเรากำลังเดินไปแก้วเจ้าจอมออกจากเบญจธารา นะฮะ แต่ที่นี่บริการดีนะทุกคนแม่บ้านดีมากทั้งแต่ละที่ก็จะมีจุดอ่อนจุดแข็งต่างกันไปฮะบางที่มีแต่จุดแข็งดีเลิศดีงามบางที่ก็มีจุดอ่อนเล็กๆน้อยๆเราก็มองข้ามถือว่าการทำความดีมันทำยากเราก็ทำไปเถอะบอกต่อสิ่งดีๆอย่าไปมองจุดเล็กๆน้อยๆแต่อย่างที่บอกการที่พนักงานเนี่ยอาจจะบริการไม่ดีเอ่อพูดจาไม่ดีเนี่ยนะครับ มันก็ถือว่า เราอย่าไปร่วมบาปร่วมกรรมกับเขาให้เขารับกรรมกันไปเองเราอย่าไปส่งเสริมยุยงนะฮะเนี่ยสวยมากเลยทุกคน ดอกอะไรก็ไม่รู้ นะฮะแต่บางคนก็อู้ยไปด่าเขายับเลยอย่างเงี้ยฮะก็สงสารเขาแต่ถ้าเกิด เขาเอาไปปรับปรุงมันก็ดีกับเขาใช่ไหมฮะอืม แต่ที่เนี่ยมามามาพักที่เนี่ยชอบที่พวงชมพูฮะทุกคนชอบทุกอย่างเลยห้องนอนสบายบริการดีพนักงานก็พูดดีนะ โอ้พนักงานก็พูดดีบริการดีตอบอะไรดี อะไรอย่างเงี้ยฮะพูดจาแบบนอบน้อมมีความเคารพลูกค้าประมาณนี้ฮะ แต่บางทีลูกค้าก็เราก็ไม่อยากจะบอกเรื่องมากเดี๋ยวจะเป็นการให้ท้าย คนที่ทำงานแบบบริการไม่ดีเราจะไม่ให้ท้ายใครฮะเดี๋ยวมันจะได้ใจฮะอ้าวตรงไหนอะแก้วเจ้าจอม อ๋อนี้เป็นมหาลัยราชภัฏ เทพสตรีอยู่ในนี้เป็นหอพักเหรอฮะ อันนี้เป็นที่ที่สองฮะโอเค แก้วเจ้าจอม น่าจะต้องเลี้ยวนี่ฮะทุกคน อ่ะเราเดินกันจริงๆมาลพบุรีที่เที่ยวเยอะนะทุกคนโดยเฉพาะอำเภอเมืองก็เยอะ บ้านหมี่ก็ยิ่งเยอะบ้านหมี่จะมีวัดสวยๆเยอะมากวัดดังๆนะฮะแล้วก็ น้ำตกอะไรนะเขาเรียกที่ดังๆอ่ะ น้ำตกวังก้านเหลืองเหรอ ที่อำเภอพนัสนิคมหรือเอ่อบ่อเดือดบ่อเดือดนี่จะเป็นอยู่ไปทาง พนัสนิคมโคกกระเทียมแถวนั้นหรือเปล่าเมื่อวานเมื่อวานเอ่อพูดถึงเรื่องนี้กันก็คือจะเป็นสระมรกตสวยแล้วก็มันเดือดปุดๆเหมือนเป็นบ่อบ่อน้ำร้อนแต่จริงๆมันแค่เดือดปุดขึ้นมานะฮะ สวยฮะลพบุรีมีหลายเที่ยวหลายที่เที่ยวไม่ว่าจะเป็นป่าฉากศักดิ์ชนลสิทธิ์โอ้ยคือทุกคนรู้จักทุ่งทานตะวันอย่างเงี้ยฮะ แต่จริงๆถ้ามาพักแบบสบายๆชิลๆเอางานมาทำเนาะหาของกินอร่อยๆอย่างเงี้ยฮะ ก็พักแถวเนี้ยวงเวียนนารายณ์วงเวียนสระแก้วก็ก็ถ้าเป็นวงเวียนนารายณ์ก็นี่เลยเป็นจัดทาราแนะนำเพราะว่าสบายคือเราอยากบอกต่อสิ่งดีๆไง นะฮะ ถ้าเกิดไปเจอประทับใจเราก็ยังยิ่งอยากบอกต่อถูกไหมฮะอันนี้บ้านใครมาปลูกแบบนี้สวยงามอลังการอลังการจริงๆกำลังหาร้านแก้วเจ้าจอมทุกคนแกงใต้เขาบอกอยู่ตรงนี้แหละ นี่จะเป็นเขาเล็กเขาน้อยที่นี่จะมีเขาเยอะนะ เขาวงพระจันทร์เขาวงอะไรของเขาอะนะฮะเขาพระงามแบบนี้ที่เราอยู่ในพื้นที่เรียกว่าเขาสามยอดท่าศาลา ท่าช้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะตรงเส้นถนน หน้าโรงแรมเบญจธาราเนี่ยก็จะเป็นเส้นที่ไปโลตัสโรบินสันแมคโครบิ๊กซีสองแห่งอยู่เส้นนี้หมดเลยทุกคน อืมหมากแดงสวยจังเลยทุกคน นี่ยอดมะยมไหมฮะที่กินลดความ อะไรความน้ำตาลในเลือดนะฮะ ใบมะยมอุ้ย ทำไมลูกอันนี้มันดำสวยจังเลยเนาะนี่ดูสิทุกคน มะม่วงหาวมะนาวโหสุก สุกแดง นี่ฮะสองสีสวยมากเลย อืมยอดมะกอกทุกคน ชะอม เห็นไหมเดินเห็นวิวทิวทัศน์เดี๋ยวจะถึงค่ะก็บอกสุดนู่นค่ะ นะครับ แก้วเจ้าจอมแกงใต้ เรียกว่าเดินมาทางด้านหลังโรงแรมเลยนะทุกคนเนี่ยฮะเขาขยับขยายความเจริญมาถึงตรงนี้ได้เลยใครจะซื้อบงซื้อบ้านลพบุรีเพราะในเมืองบางคนเขากลัวมันแน่นไปด้วยคนแล้วก็ลิงแล้วไงฮะทุกคน ฉะนั้นเป็นอะไรที่ขยายเมืองมาทางทางด้านนี้ได้ตลอดอยู่แล้วเห็นไหมฮะ นี่ฮะ สร้างบงสร้างบ้านกัน ว้ายทุกคนเป็นถนนเส้นหลักตัดตรงนี้ใหม่เลยถ้าเกิดเราไม่เดินมาตรงนี้เราจะไม่รู้เลยว่ามันทะลุซอยจากโรงแรมเบญจธาราเห็นไหมฮะมีรถวิ่ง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 เขาบอกตรงนั้นเลยฮะแล้วร้านแก้วเจ้าจอมหาไม่ยาก อ๋อนี่คือเส้นถนนนเรศวรทุกคน นี่ฮะ Lotus Go Fresh ว้ายนั่นไงแก้วเจ้าจอมป้ายนี้เลยทุกคนเดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งนู้นนะเจอแล้วทุกคนตรงนี้เป็นถนนนเรศวรเห็นเขาด้วยทุกคนเห็นไหมฮะ นี่คือลพบุรีนะฮะ นี่ฮะนเรศวรยี่สิบเดินไปก็ไปเบญจธาราได้เราเดินออกมาเมื่อกี้ไงกำลังจะข้ามฝั่งมาฝั่งโลตัสแล้วก็แก้วเจ้าจอมอาหารแกงใต้ที่เรารอคอยของเจ๊กบเอาแล้วเส้นนี้ไปไหนอ่ะทุกคน ตรงนี้ไปไหนเดี๋ยวต้องสอบถามไม่ดีนะฮะจำง่ายๆว่าเส้นนเรศวรนะทุกคนนะ นี่ฮะมีเซเว่นด้วย มะพร้าวใต้แล้วก็นี่ฮะแก้วเจ้าจอมอยู่ตรงนี้ฮะ เลิศมากเลยถึงแล้วทุกคน ถึงแล้ว